ชัยชนะ ยัน ยี่สิบห้า สสไม่คิดย้ายพรรคจนหมดสมัยแต่อนาคตบอกไม่ได้แนะพูดคุยภายในปชป.ทุกอย่างจบชี้ปลายตุลาคมพฤศจิกายนเลือกกรรมการบริหารหัวหน้าชุดใหม่ วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบนาทีที่รัฐสภานายชัยชนะเดชเดโชสสนครศรีธรรมราชและรองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ ปชป.กล่าวถึงกระแสข่าวว่าสมาชิกพรรคบางส่วนและอดีตสสจะไปจดตั้งพรรคใหม่เพื่อดันนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอิหัวหน้าพรรคปชป.เป็นหัวหน้าพรรคดังกล่าวว่าตนเพิ่งทราบข่าวผ่านสื่อมวลชนซึ่งไม่ทราบว่าแหล่งข่าวมาจากไหน เพราะในพรรคปชป.ไม่มีการพูดคุยว่าใครจะย้ายออกจากพรรคหรือไปตั้งพรรคใหม่แต่เท่าที่อ่านในข่าวบอกว่ามีกลุ่มหนึ่งจะย้ายไปอยู่พรรคการเมืองอีกกลุ่มหนึ่งจะไปตั้งพรรคใหม่เท่าที่ตนยืนยันได้สสทั้ง ยี่สิบห้า คนในปัจจุบันไม่มีใครที่จะย้ายพรรคและไปตั้งพรรคใหม่ส่วนอดีตสมาชิกตนไม่ทราบเพราะบางคนก็ไม่ได้พูดคุยแต่เท่าที่พูดคุยกันส่วนใหญ่ไม่มีใครมีความคิดแบบนี้ เมื่อถามว่ายืนยันได้หรือไม่ว่าสสทั้ง ยี่สิบห้า คนอยู่กับพรรคปชป.จนถึงการเลือกตั้งครั้งหน้านายชัยชนะกล่าวว่าขอยืนยันปัจจุบันก่อนถ้าไปพูดเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้นในอีกสามปีกว่าก็ไม่ได้แต่ตนพูดว่าสมัยนี้จนถึงจบสมัยไม่มีใครย้ายพรรคแต่หลังจากหมดสมัยสภาแล้วมีการเลือกตั้งใหม่ก็เป็นสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลที่ใครจะอยู่หรือใครจะย้ายไปพรรคไหนก็ต้องยอมรับและให้เกียรติซึ่งกันและกัน เมื่อถามถึงการเลือกหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ในครั้งที่สามจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นายชัยชนะกล่าวว่าภายในต้นเดือนตุลาคมจะมีการประชุมกรรมการบริหารชุดรักษาการเพื่อกำหนดแนวทางในการประชุมเลือกหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่อาจจะมีการหารือและขอมติจากที่ประชุมกรรมการบริหารชุดรักษาการว่าเราจะหาทางอย่างไรให้มีการประชุมเลือกกรรมการบริหารชุดใหม่เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและมีองค์ประชุมครบ ดังนั้นตนคิดว่าภายในเดือนตุลาคมหรือช้าสุดไม่เกิดต้นเดือนพฤศจิกายนต้องได้หัวหน้าพรรคปชป.คนใหม่อย่างไรก็ตามบุคคลที่จะเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่ยังคงเป็นชื่อของนายนราพัฒน์แก้วทองรักษาการรองหัวพรรคปชป.เหมือนเดิม ผมคิดว่าวันนี้ทุกฝ่ายต้องถอยคนละก้าวเพื่อมาพูดคุยกันและหาวิธีที่ดีที่สุดและวันนี้ต้องยอมรับข้อเท็จจริงว่าประชาธิปัตย์อยู่ในยุคเปลี่ยนแปลงและเปลี่ยนนอผ่านเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำในอดีตที่ดีเราต้องสืบทอดต่อไปอะไรที่ต้องเปลี่ยนแปลงให้เข้ากับโลกปัจจุบันก็ต้องเปลี่ยนแปลงถ้าเรายังยึดติดอยู่กับสิ่งเดิมๆเก่าๆเราก็เริ่มต้นใหม่ไม่ได้และถ้าเริ่มต้นใหม่ไม่ได้เราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะสู้กับเขาได้นายชัยชนะ กล่าว เมื่อถามว่ามีโอกาสที่จะพูดคุยว่าอีกฝั่งเป็นหัวหน้าอีกฝั่งเป็นเลขาหรือไม่นายชัยชนะกล่าวว่าตนคิดว่าอยู่ที่การพูดคุยเจรจากันมากกว่าการเมืองคือการเจรจาถ้าเจรจาภายใต้ความรักและปรารถนาดีต่ออพรรคปชป.ตนว่าจบแต่ถ้าเจรจาแล้วมีกำแพงกั้นไว้ตนว่าไม่จบและที่ผ่านมาพวกตนพร้อมเจรจาตลอดและไม่ได้มีกำแพงกั้นโดยนำเสนอ บุคคลใหม่ๆเข้ามาทำงานกับพรรคแต่บางครั้งก็โดนมองว่าคนที่เข้ามาใหม่นั้นเป็นสมาชิกไม่ครบห้าปีบ้างอะไรบ้างตนจึงมองว่าวันนี้การทำงานเราต้องย้อนกลับไปว่าในเมื่อเรามีคนที่มีความสามารถแต่เขาเพิ่งเอเข้ามาในพรรคเราก็ต้องให้โอกาสเขา